สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักทุกท่านค่ะ พบกับเน้งเองค่ะ จาก Benz Motor Mall ศูนย์รถยนต์สุดพรีเมียมมาตรฐาน ISO 9001 นะคะ วันนี้นะคะเน้งก็มาพร้อมกับ New Arrival รถเข้าใหม่แบบฮอตๆค่ะ กับ BMW X1 20d M Sport นะคะ ซึ่งกล้าพูดเลยว่าเป็นคันที่ท็อปที่สุดที่คุณจะหาได้ใน X1 คันหนึ่งค่ะ เพราะคันนี้เนี่ยนะคะ มาพร้อมกับแพ็กเกจ M Sport รอบคัน ทั้งชุดแต่งภายนอกชุดแต่งภายในนะคะ รวมถึงเขาเป็นเครื่องตัว 20D เครื่องยนต์ Diesel ล้วนที่ประหยัดน้ำมัน และก็บำรุงรักษาง่าย อย่างที่ทุกๆท่านเนี่ย love love กันมากที่สุดของ BMW เลยนะคะ แล้วตัว 20D เนี่ยยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ตัวใหม่ ใหญ่อลังที่มีแรงม้ามากกว่าเดิมอีกด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับออปชั่นหลายอย่างที่แพรวๆมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นหากว่าคุณอยากเป็นเจ้าของ BMW X1 ที่มีโฉมใหม่นะคะ โฉมเดียวกับในศูนย์ BMW แต่จ่ายเงินน้อยกว่าเยอะมากนะคะ แล้วได้รถสวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้ไปครอบครองเนี่ย ก็สามารถที่จะโทรมาจบจองล็อกได้เลยที่ 0929245641 แล้วก็สามารถที่จะดูรีวิวแบบละเอียดละเอียดนะคะ กับรถเข้าใหม่ คันนี้แบบนี้ได้เลยนะคะ ก็ไปติดตามชมรีวิวกันเลยค่ะ พาทุกท่านมาดูภายนอกกันก่อนนะคะ ซึ่งหลายท่านจะสังเกตว่ามันเป็น Compact SUV ที่มีความกว้างใหญ่แล้วก็ใหญ่โตมากๆ ขอชมเลยนะคะว่า BMW เนี่ยสามารถที่จะสร้างตัว Compact SUV ออกมาได้มีความกว้างขวางแล้วก็ไม่ Compact ซะทีเดียวนะคะ ภายนอกค่ะสวยงามโดดเด่นด้วยชุดแต่ง M Sport ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้า M Sport นะคะ ที่มีเส้นของลวดลายของเลขาคณิตนะคะ ดูดุดันแล้วก็ดูมีความ adventure นะคะ ไฟหน้านะคะตัวท็อปนะคะของ BMW นะคะ มาถึงล้อแม็กนะคะขนาดใหญ่ที่เป็นล้อแม็ก M Sport นะคะ มาพร้อมกับโลโก้ M นะคะ สวยๆ แบบเท่ๆนะคะ แบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะก็จะมีตัวแท็กบอกความเป็น M Sport 3 สีนะคะ ติดไว้ทางด้านข้างด้วยนะคะ รวมถึง sDrive นะคะบ่งบอกถึงความเป็นขับเคลื่อนล้อหลังของ SUV Compact คันนี้นั่นเองนะคะ เส้นสายของเขานะคะก็จะดูมีความ Adventure มีความสปอร์ต มีความดุดันตามสไตล์ของค่ายใบพัดนะคะ ด้านหลังเป็นทรงแฮชแบ็กนะคะที่เพิ่มพื้นที่การเก็บของทางด้านหลังให้มากขึ้น ด้านหลังยังมีกันชนท้าย M Sport พร้อมปลายท่อ ทรงวงกลมเอกลักษณ์ของ BMW ออกมาที่ปลายกันชนทั้งสองฝั่งอีกด้วย เปิดฝาท้ายขึ้นมาแบบไฟฟ้า soft ๆนะคะ แน่นอนรุ่นท็อปของเรามาพร้อมกับออปชั่นฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ ที่เก็บของขนาดใหญ่โตอลังอลังแบบนี้นะคะ พลาสติกน่ะยังเก็บอยู่นะคะ แสดงให้เห็นว่าโอ้โหเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลรักษารถมาดีมากจริง ๆนะคะ กดปุ่มนะคะ ปิดฝาท้ายลงมาแบบ soft ๆนะคะ คันนี้สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ คิ้วรอบกระจกนะคะ เป็นสีดำเงา นะคะ เข้ากันมาก ๆ เลยกับตัวรถนะคะ มือจับก็จะมาพร้อมกับฟังก์ชัน Comfort Access นะคะ ที่สามารถที่จะจับนะคะ แล้วเปิดปิดตัวรถได้เลยนะคะ โดยการที่เราไม่จำเป็นต้องกดปุ่มที่กุญแจนะคะ เปิดนะคะ ปิดได้อย่างง่าย ๆนะคะ เปิดออกมากันดีกว่านะคะ ให้เห็นความงามของ SUV คันนี้นะคะ รูปทรงเบาะของเขานะคะ ก็จะเป็นรูปทรงเบาะที่ดูสวยงามนะคะ ดูมินิมอล มีการใช้ลวดลายของเบาะนะคะ แล้วก็มีการใช้ texture ของหนังที่เป็นหนังเจาะรูแล้วก็เป็นหนังเรียบๆนะคะ เย็บด้วยด้ายสีครีมนะคะ สีเบาะภายในนะคะ เป็นสีน้ำตาล ดูจากแผงประตูจะชัดกว่านิดนึงนะคะ มีการเย็บด้วยด้ายสีครีมนะคะ trim ก็จะเป็นลาย hexagon นะคะ เป็นอลูมิเนียม trim ตามสไตล์ของ BMW ที่เป็นตัวท็อปนะคะ เดี๋ยวเชิญทุกท่านมาดูภายในกับเน้งเลยดีกว่านะคะ ว่ามีความสวยงามแล้วก็มีออปชันต่างๆนะคะ มากมายสักแค่ไหนกันนะคะ ภายในนะคะขอสตาร์ทรถให้ดูนิดนึงนะคะ เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มนะคะสตาร์ทเอาไว้นะคะ คันนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่า มีความใหม่นะคะ เอี่ยมอ่องมากๆนะคะ เป็นรถปี 2018 นะคะ แท้ๆ แล้วก็วิ่งมาแค่ 45,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ก็ชิลมากๆเลยนะคะ 45,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ในส่วนของหน้าจอตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าจอใหญ่นะคะ หากท่านไหนเคยดู X1 มาก่อนก็จะเห็นว่าเป็นจอเล็ก แต่ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่เลยนะคะ เป็นจอใหญ่แล้วก็เป็นจอทัชสกรีนสามารถที่จะเลือกได้แบบละเอียดมากๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเลือกนะคะฟังก์ชันทั้งตัว navigation นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนรัชดานะคะ หรือว่าจะเป็นฟังก์ชัน Media Entertainment ต่างๆนะคะ สามารถที่จะใช้ตั้งค่าต่างๆ ในออปชันของMy Vehicle ได้ด้วยนะคะ ส่วน BMW Connected Drive เนี่ยนะคะก็คือรถเนี่ยมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลา เวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือต่างๆ เราสามารถที่จะเข้าไปนะคะ แล้วคุยกับผู้ให้ความช่วยเหลือของ BMW ในโหมดของ ในเมนูของ BMW Assistance ก็จะมีคนที่คอยให้ความช่วยเหลือเราแบบพูดกลับมาหาเราแบบนี้เลยนะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะภายในนะคะ พรั่งพร้อมไปด้วยความ M Sport ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะคะ มีโลโก้ M สามสีงามๆอยู่ตรงนี้นะคะ พวงมาลัย M Sport ก็จะมาพร้อมกับรูปทรงวงกลม แล้วก็พวงมาลัย 3 ก้าน มีการประดับโครเมียมตรงกลาง แล้วก็เรียกว่านะคะขู่ให้กลัวด้วย Tiptronic ที่ดูใหญ่อลังมากๆนะคะ บวกลบนะคะ อยู่หลังแป้นของพวงมาลัยตรงนี้นะคะ ฟังก์ชันต่างๆนะคะที่ใช้ในการ ปรับฟังก์ชันที่หน้าจอนะคะ ก็จะอยู่ที่ นิ้วโป้งทั้งสองของท่านนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นค่ะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับจอนี้จอนี้ไม่พอนะคะ อีกจอนึงเนี่ยอยู่กลางอากาศค่ะ มาพร้อมกับฟังก์ชัน Head Up Display นะคะ ซึ่งในตัว Head Up Display เนี่ยก็จะบอกทั้งความเร็วนะคะ ที่เรากำลังขับอยู่ข้อมูล Navigation หรือแม้จะเป็นคลื่นวิทยุนะคะ ก็สามารถที่จะเห็นอยู่บน Head Up Display ตัวนี้ได้นะคะ การตกแต่งภายในก็ดูสวยงามเรียบง่ายนะคะ มีการเพิ่มความหรูหราด้วย Ambient Light ภายในนะคะ ช่องวิทยุต่างปุ่มวิทยุต่างๆ ก็จะออกแนวมินิมอลนะคะ เปิดมานะคะก็จะมีช่องเก็บของนะคะ ช่องใส่เหรียญกระปุกใส่เหรียญนะคะ ฝาปิดอะไรต่างๆ นี่ใหม่มากนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ เรียกว่าใช้รถแบบถนอมรักษามากจริง ๆนะคะ คันเกียร์เวอร์ชันแบบ BMW นะคะ ต้องเน้นความรู้สึก manual กันสักนิดนึงนะคะ ท่านไหนไม่อยาก change ที่พวงมาลัยอยากจะใช้ ความรู้สึกแบบเกียร์กระปุกนะคะก็สามารถที่จะลบบวกเกียร์ที่คันเกียร์ตัวนี้ได้ด้วยนะคะ ในโหมดของการขับขี่นะคะ แม้ว่าเขาจะเป็น SUV ไซส์เล็กของ BMW เนี่ย แต่บอกเลยว่า body ภายในเนี่ยไม่เล็กนะคะ ท่านไหนที่อาจจะกำลังพิจารณาอยู่ว่า เอ้ย X1 ดีไหมเล็กไปไหมเนี่ย สามารถที่จะมาที่ศูนย์ของเราได้เลยนะ เรามีให้เลือกทั้งเครื่องเบนซิน และเครื่อง Diesel แบบคันนี้นะคะ คันนี้เป็น 20D เครื่อง Diesel ล้วน เรามีเครื่องเบนซิน 18i ให้เลือกเช่นเดียวกัน สามารถที่จะมาเปรียบเทียบในเรื่องของสมรรถนะได้นะคะ ส่วนภายในห้องโดยสารก็กว้างขวางมากอย่างที่เห็นนะคะ Headroom เนี่ยเหลือเยอะเพียบเลยเรียกว่าผู้ชายสูง 190 เนี่ยไม่มีการเฉียดเลยนะคะ นั่งแล้วมีความเหลือสบายๆเลยทีเดียว แล้วก็ ยื่นมือไปเนี่ยกว้างไม่มีความรู้สึกแบบเอ้ยฉันโดนบีบฉันโดนอัดอะไรเงี้ยไม่เลยนะคะ มีความรู้สึกที่สบายมากๆ นอกเหนือจากนั้นนะคะ สมรรถนะของเขาเนี่ยก็ยังไม่แพ้รถรุ่นใหญ่ ๆ เลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็น sDrive นะคะ ขับเคลื่อนล้อหลังนั่นเองนะคะ แถมยังมาพร้อมกับการขับขี่ในโหมดสปอร์ตด้วย ซึ่งท่านสามารถที่จะเลือก feeling ได้ว่าอยากได้ feeling sport หรือว่าเป็น feeling comfort หรือว่าเป็น feeling eco pro ซึ่งเน้นการประหยัดน้ำมันนะคะ ซึ่งท่านไหนเนี่ยซื้อคันนี้เพราะอยากได้รถ Diesel เพราะอยากได้รถประหยัดนะคะ แล้วขับในโหมด Eco Pro เนี่ยมันก็จะยิ่งตอกย้ำความประหยัดเข้าไปใหญ่นะคะ แถมราคาคันนี้ก็เรียกว่าประหยัดมากจริง ๆนะคะ เพราะฉะนั้นหากสนใจก็สามารถที่จะมาดูกันได้ เดี๋ยวเน้นคราวนี้พาไปดูข้างหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ว่ามีความกว้างใหญ่นะคะ สามารถที่จะนั่งได้แบบสบายๆแค่ไหนนะคะ ด้านหลังของเรานะคะ ก็สามารถที่จะนั่งได้กว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ มีพื้นที่ legroom เยอะนะคะ แล้วก็ headroom เยอะเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะพับเบาะได้นะคะ แบบ3ตอนเลยทีเดียว 40 40 20 นะคะ ตอนซ้ายตอนขวาแล้วก็ตอนกลางนะคะ ถ้าพับหมดเลยเนี่ยท่านก็จะได้สเปซใส่ของอันกว้างใหญ่ ที่มาอยู่ถึงติดหลังคนขับเลยทีเดียวนะคะ สังเกตรถ SUV หลาย ๆ รุ่นนะที่เน้นใส่ของเนี่ยด้านหลังของตัวเบาะนะคะเขาก็จะทำมาเป็นวัสดุที่ค่อนข้างทนทานอย่างนี้ คือสมมติว่าเราใส่จักรยานใส่อุปกรณ์กางเต็นท์อะไรต่างๆเนี่ยไว้ที่เบาะหลังตอนที่เราพับแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยมันจะไปกระแทกหนังตรงนี้ขาดหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะวางได้แบบสบายใจเลยว่าโอเคนะ ตรงนี้มันเป็นแบบ วัสดุแข็งแรงไม่ต้องกลัวว่าแบบจะทำร้ายเบาะของเรานะคะ เรียกว่าคิดมาเป็นอย่างดีมากๆค่ะ คันนี้นะคะมาในราคานะสุดพิเศษมากๆ เพียง 1.75 ล้านบาทเท่านั้นนะคะ หากท่านสนใจมาเป็นเจ้าของสามารถมาดูรถได้เลยที่โชว์รูมของเราอยู่ถนนรัชดาตรงข้ามศาลตรงนี้นี่เองนะคะ หรือสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะที่ 092-924-5641 หรือว่า add ไลน์มาคุยกันที่เครื่องหมาย at sign และตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz Motor Mall นั่นเองนะคะงั้นวันนี้เน้นกับ BMW X1 นะคะ 20D เครื่อง Diesel ล้วน sDrive M Sport คันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วค่ะ เรามาพบกันใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ หากอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกด subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ